แต่ถ้าเกิดยังไม่ชัวร์เดี๋ยวรอก่อนว่าถ้าจบเนี่ยอีก 6 วินาทีเนี่ยเราจะแบบมีสัญญาณการเบรกอะไรไหมถ้าเกิดมีสัญญาณการเบรกก็จะมีการเข้านะคะ มาค่ะ แล้วก็ไม้แรกของการเข้าออเดอร์ของไม้ก็มาแล้วนะคะเนาะวันนี้การเข้าออเดอร์ของไม้นะก็จะมีการเข้าออเดอร์เนี่ยตรงที่มันใกล้ๆกับสัดส่วนของ Fibo 60.8 แล้วก็ มาเนี่ยตรงราคานี้ค่ะ ก็จะแบบกดออเดอร์ไปเพราะว่ามันใกล้ trend line แล้วก็ใกล้กับ 61.8 นะคะ แล้วก็วาง SL ไว้ใต้โซนนะคะเผื่อไว้ก่อนเผื่อน้องไหลลงมาที่โซนนะคะ เราจะได้ไม่เสียโอกาส ซึ่งการเข้าเนี่ยจะเป็นการเข้าแบบ ไล่ราคานะคะ โดยเราจะดูว่า ตรงเนี้ยเราจะวางไม้ไว้ก่อนนะคะเราจะดูอาการอีกทีว่าถ้าเขาไหลลงไปในโซนเนี่ยเราจะเพิ่มไม้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขามี action เพิ่มเติมเนี่ยไม้ก็จะเข้าไม้เพิ่มไป แต่เดี๋ยวรอดูอาการก่อนนะว่ายังไง เพราะว่า 1 คือชน trend line และชน 61.8 และเทรนเป็นขาขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็อยู่ในทำตรง 61.8 ตรงนี้มันเป็นใน time frame ที่ใหญ่พอสมควรนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องมี action นะคะ น้องก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปใกล้ๆกับโซน3425 ได้นะคะ ประมาณนี้ อ่ะมันก็จะรอดูแบบนี้เลยทุกคน รอดูว่ามันเป็นแบบไหนเนี่ย ก็จะดูทุก time frame เลยว่านางมีโอกาสจะหลุดไหม หรือว่านางเป็นยังไง นางทำแบบไหน ไอจังหวะนี้มันจะเป็นจังหวะ ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่อยากจะตื่นเต้นอะไมค์ก็แนะนำว่าให้รอ confirm ให้ชัดเจนก่อน แต่แบบบางทีอะถ้าเกิดว่า อย่างตัวมายเองเนี่ยมายเคยเทรดแบบนี้มา แล้วก็สามารถที่จะบริหารความเสี่ยงได้ในรูปแบบแบบนี้เนาะมันก็จะดูใน time frame ที่มันเล็กลง เพื่อดูโอกาสนะ แต่ว่าถ้าวันไหนขี้เกียจอันนี้สารภาพตามตรง ถ้าวันไหนขี้เกียจคือมันก็ปล่อยเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคน มันก็ไม่ได้ขยันทุกวันที่จะแบบเข้าแบบ เอ้ยรายละเอียดลง detail ไปขนาดนั้นเนาะมันแล้วแต่วันของกราฟด้วยแบบบางวันคือกราฟลงมาโซน บางวันคือกราฟไม่ได้ลงมาโซนอะไรอย่างเงี้ย ถ้ากราฟไม่ลงมาโซนอะเราจะต้องแบบมีความเอ๊ะ แล้วก็คิดแล้วว่ามันยังไง คือซึ่งตรงนี้มันอยู่กับสภาวะตลาดในความยากของแต่ละสภาวะแตกต่างกัน อย่างเช่น ในสภาวะที่เป็นขาขึ้นเนี่ย มันก็จะมีความยากตรงที่ว่าเฮ้ยมันชนแบบมันมาแป๊บเดียวมันก็จะแบบเด้งขึ้นไปเลย เพื่อไม่ให้เรา FOMO แบบกลัวตกรถหรืออะไรใดๆก็ตามตามแบบต้นคลิปที่เห็นว่ามันมีตัวแดงก่อนหน้านั้น เพราะว่าไม้ไปเข้าตรง demand ประมาณ demand ของแบบ time frame ที่มันเล็กกว่า H1 ก็เลยพลาดไปอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ซึ่งมันไหลลงมาแบบนี้แต่มันก็จะมีแบบเฮ้ยบางทีเราคิดว่ามันจะลงมาโซน แต่มันไม่ลงมาโซน ไม่ลงมาแนวรับไม่ลงมาแนวรับแนวต้านอย่างเงี้ยเราขึ้นไปเลย มันก็มีได้มันก็เป็นโอกาสที่เกิดได้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยความแรง buy มันเยอะมากๆจริงๆ ในสัปดาห์นี้นะคะเนาะมันก็เลยจะพยายามลงไปเช็คอีกทีหนึ่งนะคะว่า แบบเราสามารถเข้าได้ไหมยังไงนะคะ แล้วก็จะต้องรอนะ ซึ่งคลิปนี้มันยาวมากๆ ประมาณแบบ 42 นาทีอย่างที่บอกนะคะ แบบบางทีอะเราก็จะเห็นเลยว่า เราจะเข้า